สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนคะ วันนี้ครูออยเหมือนเดิมค่ะ สอนออนไลน์นะคะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้ครูออยจะมาพาท่องเว็บไซต์ของ True ปลูกปัญญานะคะ เว็บไซต์ที่เป็นเว็บทางด้านการศึกษานะคะ วันนี้ครูออยจะมาพูดถึงแผนผังการศึกษาต่อของนักเรียน ชั้นม สาม นะคะ เมื่อเรียนจบชั้นม สาม ไปแล้ว เราเนี่ยจะมีวิธีการเรียนต่ออย่างไรนะคะ ต้องขอขอบคุณเว็บ True ปลูกปัญญาด้วยนะคะ True ปัญญา True ปลูกปัญญา ดอทคอม ค่ะ ทีเนี้ย เดี๋ยวครูจะ แนบลิงก์เนี้ยนะคะ ลิงก์ของเว็บเนี่ยค่ะ แขวนไว้ให้ใน Google Classroom ของเรานะคะ ไม่งั้นครูก็เดี๋ยว มันจะเป็นในรูปแบบของ YouTube เนาะ ครูก็จะไปแขวนไว้ให้ใน YouTube ละกันค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะว่าเมื่อนักเรียนจบชั้นม สาม ไปเนี่ย นักเรียนสามารถเรียนต่ออะไรได้บ้าง นะคะ เนี่ยค่ะ จบม สาม ไปนักเรียนสามารถเรียนต่อได้สายสามัญม สี่ ถึงม หก ม สี่ ถึงม หก เนี่ยเราเรียกว่าสายสามัญนะคะ หรือจะไปเรียนต่อสายอาชีวศึกษา ปวช ก็ได้นะคะ หรือจะศึกษาต่อด้านอื่นๆ เช่น โรงเรียนเตรียมทหาร จ่าอากาศ ดุริยางค์ทหารอากาศ ช่างฝีมือทหาร ช่างกรมอู่ทหารเรือ วิไลนาฏศิลป์ โรงเรียนช่างการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาค ก็ได้นะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะค่อยเจาะลึกเป็นรายละเอียดลงไป วันนี้ครูออยขอเจาะลึกเรื่องของการศึกษาต่อสายสามัญชั้นม สี่ ถึงม หก ก่อน มีอยู่สามประเภทค่ะนักเรียนคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสพฐนะคะ ก็คือที่เราเรียนนี่แหละ โรงเรียนของเรานี่แหละค่ะนะคะ คือโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมของเรานะคะ หรือโรงเรียนใกล้เคียงที่เป็นโรงเรียนลักษณะคล้ายๆโรงเรียนของเราเนี่ยเขาเรียกว่าโรงเรียนในสังกัดของสพฐ นะคะ ได้หมดเลยนะคะ และ โรงเรียนอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ นั่นคือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ เป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ และโรงเรียน ประเภทต่อไปก็คือโรงเรียนสาธิต นะคะ อย่างเชียงใหม่ของเราก็จะมีโรงเรียนสาธิตของมช นะคะ สาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ลักษณะ ของการเรียนของสายสามัญที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ก็จะ แบ่งออกเป็นสายสาย สายวิทย์เนี่ยเรามาดูของม หก ต่อเลยนะคะว่ามันจะออโต้ไปม สี่ ถึงม หก มันจะออโต้ไปนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสายวิทย์สายศิลป์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าโรงเรียนของเราแม่ริมวิทยาคมเนี่ย โอ้โห มีหลายแผนการเรียนมากเลยค่ะ ตอบสนองกับยุคปัจจุบัน ยิ่งเป็นยุคโควิดนะคะ ออนไลน์ด้วยนะ ทุกอย่างออนไลน์หมดเลย อย่างที่นักเรียนเห็นในสังคมปัจจุบันนะนะคะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ มีทุกแผนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไล่ไปของโรงเรียนเราว่ามีแผนอะไรบ้างทีหลังนะคะ ตอนนี้เอาหลักๆก่อนคือสายวิทย์กับสายศิลป์ พูดให้นักเรียนเข้าใจโดยคร่าวๆก่อนนะคะ เอาวันนี้ขอสายวิทย์ก่อนนะคะ ขอสายวิทย์ก่อนเดี๋ยวครูขยายจอนิดนึง ให้นักเรียนเห็นเป็นสายวิทย์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะไม่เห็นหน้าครูออยนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูออยต้องการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการอัดโดยไม่เห็นหน้านะคะอ่ะมันจะได้คลิกถนัดเนาะ สายวิทย์ค่ะนักเรียนค่ะ จะแบ่งออกเป็นเกษตรศาสตร์ ครุศาสตร์ จิตวิทยา ทันตแพทย์ พยาบาลศาสตร์ คณะแพทย์ เภสัช วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม สถาปัตย์ สหเวช เทคนิคการแพทย์ สัตวศาสตร์ สาธารณสุข และอุตสาหกรรมการเกษตร อย่างเงี้ยนะคะ เอาครูออยจะเริ่มจากเกษตรศาสตร์ก่อน เนี่ย ถ้าเราเรียนสนใจนี่ก็คลิกเข้าไปต่อเลยค่ะ อืม ลิงก์พังออกมาแล้ว คณะเกษตรศาสตร์นะคะ ลองกดไปนะคะ อ๋อ อันนี้รายละเอียดยังไม่ปรากฏนะคะ แต่นักเรียนสามารถไปดูได้ที่เว็บ Admission Premium ต่อ เงี้ยค่ะ เกษตรศาสตร์ คณะครุศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นครุศาสตร์ที่เกี่ยวกับ อ๋อ ยังไม่เปิดที่รายการ มีแต่หัวข้อนะคะเลยค่ะ ว่ามีคณะอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้รายละเอียดนักเรียนไปดูที่เว็บ Admission Premium นะคะ มีรายละเอียดของคณะต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวครูออยจะพูดคร่าวๆก่อน ซึ่งคลิปที่แล้วได้อัดให้พี่มห้าไปแล้วนะคะ คณะครุศาสตร์เนี่ย ก็จะต้องเป็นครุศาสตร์ทางด้านที่เป็นวิทย์คณิตนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนได้ในตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะอ๋อ นี่คือสายวิทย์นะคะ ต่อไปนะคะ ขอแบ็กนะคะ ทางด้านสายศิลป์บ้างนะคะอ่าสายศิลป์ค่ะ ครุศาสตร์แน่นอนค่ะ จิตวิทยานะคะเนี่ยสังเกตจิตวิทยาได้ทั้งสายศิลป์และสายวิทย์นะคะ นิติศาสตร์ นิติศาสตร์นิสัยวิทย์ก็ลงมาได้นะคะ นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ อันนี้สายวิทย์ก็ลงมาได้ บริหารธุรกิจคณะพาณิชย์ ชยศาสตร์และการบัญชีนะคะ รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เกี่ยวกับการเมืองการปกปกครองนะคะ แตกต่างจากนิตินะคะนักเรียนคะ นิติเนี่ยคือเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย ใครจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาอะไรเหล่านี้นะคะ เรียนนิติศาสตร์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเป็นอ๋อเกี่ยวกับนายอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเรียนรัฐศาสตร์และศาสนศาสตร์ คือการเมืองการปกครอง จะมีเกี่ยวกับเราก็จะได้เรียนรู้ข้อกฎหมายทางนิติศาสตร์เนี่ยนะคะด้วย และที่สำคัญเราจะเน้นไปทางการเมืองการปกครอง ว่าเราจะมีลักษณะการปกครองอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ คณะศิลปกรรม เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจค่ะนักเรียนคะ ถ้าใครงงครูคะ เศรษฐศาสตร์มันเป็นยังไง เศรษฐศาสตร์ก็เศรษฐกิจค่ะง่ายๆค่ะ เออ ซื้อมาขายไปขายยังไงให้ได้กำไร ขาดทุน งบดุลอะไรยังไงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ความต้องการซื้อความต้องการขายนะจะซื้อจะขายนะคะ demand supply อุปสงค์อุปทานเนี่ยค่ะ อยู่ในเศรษฐศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะทำยังไงจะคุ้มขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยา เนี่ยค่ะ ขอย้อนไปสถาปัตยกรรมศาสตร์ ครูขออินเทหน่อยค่ะ เพิ่งจบไปนะคะ อกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะ น้องเมยนะคะ น้องเมยนะคะ กับพี่เทียนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ทำอาชีพสถาปัตย์กันนะคะ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะ สังคมศาสตร์ สังคมสงเคราะห์ อักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ อันข้างข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นคณะที่เกี่ยวกับภาษาทั้งหมดให้เลือกได้ว่าจะเรียนภาษาอะไรนะคะ ทุกภาษาเลยค่ะ จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ภาษาพม่า วชเปิดนะคะ ภาษาพม่า ล้อเล่นไปนะคะ เปิดค่ะ เป็นต้น เนี่ยค่ะ ก็เป็นของสายวิทย์เนาะ ต่อไปอยากดูโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมไหมคะ ว่าโรงเรียนเราเปิดแผนอะไรบ้าง อ๋อ อาจจะตื่นตาตื่นใจนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์แป๊บนึงโรงเรียนแม่ริม เดี๋ยวครูขอติ๊กนี้ออกก่อนนะคะ อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ แป๊บนะลูก อ๋อ ไปละ แผนการเรียนที่เปิดสอนโรงเรียนของเรานะคะ ในระดับชั้นม สี่ ปีนี้แหละค่ะ ปีล่าสุดปี หกสาม นี่นะคะ มีโอ้เยอะไหมนี่ของม สี่ นะลูก แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มี สี่ แขนง ศิลป์เนี่ย ถ้าเป็นศิลป์ภาษามี สี่ แขนง เป็นศิลป์ที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ลงมา เริ่มอันแรกก่อนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป อันนี้คือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แบบทั่วไปเลย เบสิกทั่วไปนะคะ อันที่สองเนี่ยเน้นไปทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ คือใครที่อยากเป็นแพทย์ พยาบาล เภสัช เทคนิคการแพทย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัตวแพทย์ สาธารณสุข อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้เลยค่ะ วิทยาศาสตร์กลุ่มสุขภาพนะคะ ต่อไปวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เตรียมวิศวกรรม เน้นไปทางด้านวิศวกรรมนะคะ ต่อไปนี่เลยค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ทุกอย่างเป็น เอ ไอ นักเรียนหลายคนอาจจะงงครู เอ ไอ ยังไง คืออะไร เช่น เอ ไอ คือระบบปฏิบัติการที่มันเป็นเสมือนสมองของมนุษย์ แต่เลิศกว่าสมองของมนุษย์ค่ะ ขอใช้คำว่าเลิศมี S ด้วยนะคะ คือเลิศมากค่ะ มี S นะคะ ทำไมเหรอคะ ก็อืมเขาจะประมวลผลแบบคาดการณ์คาดคะเนแบบทางสถิติ หลักทางสถิติ เป๊ะมาก คำนวณออกมาได้เลย จับทุกอย่างได้เลย เช่น ใน Facebook พูดง่ายๆเลยนะคะ เขาใช้ เอ ไอ ในการคำนวณในเรื่องของการคลิกดูอะไรของเรา เช่นครูออยชอบคลิกวันหนึ่งครูออยคลิกเรื่องครูออยอยากซื้ออ่าซื้อคอมเครื่องใหม่อย่างเงี้ยครูออยก็คลิกคอมเครื่องใหม่ ดูไป อีกแป๊บเดียวอะค่ะครูออยคลิกอีกครูออยเปิดเฟซอู้หูครูออยจะเอาคอมรุ่นไหน เอาอย่างไร ขึ้นมาให้อัตโนมัติให้เลือกเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างของ เอ ไอ นะคะ เป็นต้น เป็นต้น เนี่ยยุคนี้ค่ะ ยุค เอ ไอ นะคะ ต่อไปแผนภาษาอังกฤษทั่วไปนะคะ และมีที่เน้นเกี่ยวกับสาขาธุรกิจการบินนะคะ เนี่ยค่ะ แตกออกไป มีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ซึ่ง ยุคนี้บอกเลยว่าภาษาเนี่ยสำคัญมาก นะคะ มากจริงๆ ต้องใช้ค่ะ ต้องใช้ ต่อไปสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ การค้าขายการตลาดตอนนี้เป็นการตลาดโลกการตลาดออนไลน์ ทีนี้แพลตฟอร์มออนไลน์มีเยอะแยะมากมายเลย มีทั้ง Dropship เอ่ย ขายแบบไม่ตุนสินค้า แต่ Dropship สั่งสินค้ามาจากต่างประเทศมั่งอะไรมั่ง ไม่ต้องตุนสินค้า อะไรยังไง การขายของทางเฟซ ทาง Shopee Lazada ทาง ไลน์ ทาง Instagram YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลยค่ะนักเรียนคะ เช่น ถ้าจะโฆษณาในเฟซเนี่ยต้องไปเป็นแฟน ต้องไปเป็นเพจนะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพจ ถ้าเป็นส่วนตัวเงี้ย เราจะต้องโพสต์ยังไงที่จะไม่โดน เอ ไอ อะ โดนไอ้ข้างบนเนี่ยค่ะ จับนะคะ จับว่า เฮ้ย เราก็ขายสินค้าในเฟซส่วนตัวนะ เราก็จะโดนบล็อกค่าการมองเห็นค่ะ ก็ไม่มีใครเห็นของเรา อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมถึงอ้าไปทุกอย่างละขายไม่ได้ ไม่มีใครมาติดตาม ไม่มีใครมาดูเลย นั่นนะคะ มันมี เอ ไอ จับ จับบล็อกการค่ามองเห็นให้เรา เพราะว่า Facebook ต้องการให้เราเนี่ยจะขายสินค้าให้ไปขายในเพจ เพราะว่าเขาจะเก็บค่าโฆษณาในเพจนั่นเองนะคะ ของฟรีไม่มีในโลกค่ะ <laughs> ต้องมีข้อแม้เนี่ยค่ะ เราเลยต้องเรียน ธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ ต่อไปช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า กีฬา ฟุตบอลนะทำลงทุน ผอ.ลงทุนทำหญ้านะคะ สวยมากนักเรียนค่ะ เขียวขจี โอ้โห รดน้ำทุกวัน สดชื่นค่ะ นะคะ เพื่อ เพื่อการนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ อ่า อะไรอีก ศิลป์สุขภาพ บางคนบอกครูขาศิลป์สุขภาพตัวนี้คืออะไร ศิลป์สุขภาพตัวนี้นะคะ ก็คือ อ่า การดูแล คนชรา การดูแล เด็ก อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อยู่ในศิลป์สุขภาพนะคะ การดูแลผู้ป่วย อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในศิลป์สุขภาพ ปกติเราไปเรียนที่ไหนคะ ปกติเราไปเรียนรามบริรักษ์อะไรขอ ขอเอ่ยชื่อนะคะ บริบาลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ของโรงเรียนเรา โรงเรียนเราเป็นยังไง ก็คือเรียนจบจากของเราแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปต่อของพวกนั้นได้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลักสูตรรองรับอยู่ เพราะว่า โปรแกรม อ่า โปรแกรมอาชีพเหล่านี้ เราไม่ได้ทำขึ้นมาเฉยๆนะคะ อ๋อเรา เอ็ม โอ ยู กับที่ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะอย่างศิลป์สุขภาพเนี่ยเราก็จะไป เอ็ม โอ ยู กับบริบาลต่างๆ เพื่อรองรับนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ กีฬาฟุตบอลเราก็ เอ็ม โอ ยู กับ คริส เอฟ ซี อย่างเงี้ยค่ะ ช่างไฟฟ้าช่างยนต์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ เราก็ไป เอ็ม โอ ยู กับ กิจการร้านค้าต่างๆ เออนะคะ หมดเลยค่ะ พวกเนี้ยเรา เอ็ม โอ ยู หมด ธุรกิจการบินเราก็ เอ็ม โอ ยู นะคะ นะคะ คอมพิวเตอร์ เอ ไอ นี่เราก็ เอ็ม โอ ยู กับปัญญาภิวัฒน์นะคะ กับวิศวกรรมเนี่ยค่ะ เท่าที่รู้มา เยอะค่ะนักเรียนค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเฉยๆนะคะ เราทำการ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู คืออะไร คือบันทึกข้อตกลงค่ะ เกี่ยวกับการเรียนนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ เพื่อรองรับเรา เนี่ยค่ะ ดนตรีสากลก็เช่นเดียวกันนะคะ ร้านดนตรี ร้าน ร้านอาหารที่เล่นดนตรี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้ การจัดการการท่องเที่ยวเงี้ย ก็อาจจะไป เอ็ม โอ ยู กับโรงแรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเรามีศิลป์สังคมด้วย ที่เปิดให้รองรับ กี่แผนการเรียนคะนักเรียนคะ นับทันไหม สิบหก แผนการเรียน น่าเรียนมากค่ะ แล้วคลิปหน้าครูจะมารีวิวต่อนะคะว่า แผนการเรียนต่างๆเนี่ยเจาะลึกลงไปเนี่ยมันเป็นอย่างไร อ่า วันนี้เอาคร่าวๆรวมๆไปก่อน ทีนี้งานของวันนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ระบุไปแล้วว่าเมื่อจบชั้นม สาม นักเรียนจะเรียนแผนการเรียนอะไรเรียนที่ไหน เพราะว่าโตขึ้นมาเนี่ยนักเรียนจะประกอบอาชีพอะไร แล้วมันสัมพันธ์กันไหม คณะสาขาที่นักเรียนเลือกจะเรียนเนี่ย กับอาชีพที่นักเรียนเลือกเนี่ย และแผนการเรียนที่นักเรียนเลือกในม สี่ เนี่ย มันมีส่วนสัมพันธ์กันไหม ใช่ไหมคะ นี่เท้าความนะคะ ไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่า แต่ตอนเนี้ย วันเนี้ย สัปดาห์เนี้ย ครูจะให้การบ้านนักเรียนอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อ๋อ ว่า ว่า ในโลก เป็นคำถาม คำถามเดียวค่ะ ในโลกปัจจุบัน ที่เป็นยุคโควิด นักเรียนคิดว่า นักเรียนควรจะเลือกเรียนแผนการเรียนอะไร ที่จะสอดคล้องกับยุค นี้ เขียนตอบมาสั้นๆค่ะ ถ่ายส่งเหมือนเดิมค่ะ คำถามนะคะ นักเรียนคิดว่า ในยุคนี้ที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย นักเรียนคิดว่า สาขาหรือแผนการเรียนไหนที่สอดคล้องกับยุคนี้ อืมอย่างไร ตอบมาสั้นๆ อธิบายสั้นๆค่ะ สองบรรทัดพอ แต่ใครอยากจะสามแถมให้ครูสามบรรทัดห้าบรรทัดก็ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งานสัปดาห์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ จุดประสงค์ในวันนี้ก็คืออยากให้นักเรียนรับทราบการเรียนในการเรียนสายสามัญนะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยคิดเชื่อมโยงสอดคล้องไปกับยุคปัจจุบันนี้ ในยุคโควิด แผนการเรียนไหนที่น่าจะเป็นประเด็น on top hit มากที่สุดในตอนนี้นะคะ ขอฝากนักเรียนทำการบ้านด้วย ส่งงานครูภายในวันจันทร์หน้านะคะ นักเรียนคะ ครูมีเสาร์อาทิตย์ให้นักเรียนทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ